พี่จะให้หลักการทำข้อสอบสั้นๆนะคะ เป็นทริครับรองทำข้อสอบได้ชัวร์แน่นอน อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบชุดที่1นะคะ ข้อที่ 19 จากในหนังสือเหมือนกันนะคะ ข้อนี้เนี่ยพี่ให้หลักการนะคะ ก็คือห้ามตอบข้อที่ผิดกฎหมาย หรือผิดศีลธรรมนะคะดูข้อสอบเลย เขาบอกว่าครูรายหนึ่งเป็นข้าราชการที่กำลังเกษียณ มีความประพฤติดี ต้องการพักร้อนยาวเนาะก็เลย ขอให้แพทย์เนี่ยช่วยเขียนใบรับรอง แล้วก็บอกว่าให้หยุดพัก ถามว่าถ้าเราเป็นหมอเนี่ย เราจะทำยังไง หลักการก็คือห้ามผิดกฎหมายและห้ามผิดศีลธรรมนะคะย้ำอีกทีหนึ่ง มาดูเลย ข้อ1บอกยอม เขียนรับรองให้บอกว่าเห็นว่าความดีของครูเนาะใกล้เกษียณแล้ว จริงๆคือผิดนะ ข้อนี้น้องต้องตัดช้อยออกนะไม่เขียนให้ ข้อที่2ปฏิเสธโดยอ้างถึงจรรยาบรรณโอเค อันนี้ก็น่าจะถูกต้อง เนาะ มาดูช้อยก่อน ช้อยที่3บอกว่าแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวกับ พฤติกรรมของครู บอกว่ามันไม่ถูกมันไม่เหมาะสม อันนี้ก็คือจริงๆมันก็ได้อะนะ แต่ว่าในความเป็นสังคมไทยเนาะเราต้องนึกถึง ลำดับอาวุโสเนาะอันนี้มันก็ดูรุนแรงไปนะคะ พี่ขอตัดทิ้ง ช้อยที่4บอกว่ายอมเขียนให้เนาะช้อยที่5ก็บอกยอมเขียนให้ ยังไงก็คือห้ามเขียนเนาะใบรับรองแพทย์โกหกนะคะ จะให้ลาพักร้อนยาวแล้วก็ให้เขียนใบรับรองแพทย์เท็จไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรเพราะครูเป็นคนดีหรือเป็นเพราะว่าครูต้องการพักผ่อนตอนแก่อะไรก็ไม่เหมาะสม ดังนั้นข้อนี้ถูกที่สุดก็คือ ปฏิเสธโดยอ้างถึงจรรยาบรรณไปนะคะ